อืม ดูซิมีเกมอะไรให้กูโหลดเล่นบ้าง Dead by Daylight ไหม Dead by สามร้อยหกสิบเก้า ดูสิ อืม อืมฮึอืม อืมฮึ อืม โอ้โห โอ้โห พระเจ้า พื้นที่กูไม่พอ เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมอิงนะฮะมาอยู่เกม Dead by Daylight นะฮะแล้วก็มาอยู่โปเกตแล้วก็ อ่าปาล์มใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่
ไม่ใช่มั้ง
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมเออหรือว่าต้องทำอะไรอีกไหม
แต่งตัวเลย แต่งตัวดีกว่า นี่หล่อเท่ลุงเอสไง
กดพร้อมอื้อโอเค
<laughs>
เฮ้ย ลีออนเอส คินาด้วย <chuckles> ลีออนเอส เคนเนดีเฮ้ยแก๊งไฟฉายเหรอ
โอเค ฮะ
ไม่
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเล่นนี่คือมึงนำแล้วก็สั่งกูตลอดโอเคป่ะเพราะว่ากู
ไร โอเค
กูยังไปอะไรไม่เป็นเว้ย
อ่ะไอ้ปาล์มอ่ะมันมันชอบ perk เอา perk ปั่นไฟมาชนะถ้าเกิดมึงตัวปาล์มไปปั่นกับปาล์มเลย โอเคนะ
อืม
ไปปั่นกับปาล์มเลยเว้ย ไอ้ปาล์มมันเอาพิสูจน์ตนมามันจะปั่นไวมากส่วนมึงก็คอยช่วยเพื่อนเพราะมึงมี perk Borrowed Time แต่กูว่าใหม่
จัดกูเป็นโอ้โอ้
โอ้เอามากันหมดเลยเหรอ
โอ้โอ้
รู้อะไรไหมว่าเราเอา
โอ้
รูปหัวใจ
ทำไมมันมีแต่ดอกไม้วะ
อ่ะเอ้ย
ทำไมมันมีแต่ดอกไม้วะ
รู้เปล่าว่าเราที่รูปหัวใจ
แม่งไอ้ปาล์มเอา เผชิญหน้ากับอะไรวะอิง
อืมเอ่อ มันบอกด้วยวะ เชิญมาเชิญ
บอ
ไม่เห็นบอกเลย
ไม่บอกเลยเหรอเอา
บอไม่ทันแล้ว
เอาเอาเกมเหลี่ยมเอาเกมเหลี่ยม
เยี่ยดีครับ
ปกติมันก็ด้านล่างเช่นอย่างอย่างอย่างเช่นเผชิญหน้ากับเดอะลีดอะไรแบบนี้
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จวะ
เนี่ยกูโหลดเสร็จแล้วเนี่ย
เกมนี้โหลดเกมนี้โหลดนะ
เฮ้ยคอมกากเออ
มันโหลดนานกว่า
ใช่
เออ
โอ
ไง้
เฮ้ยด่านสว่าง
อ่านไล่
เฮ้ยโอ้
ก็ก็เราได้เอาแบบนี้มาไง
คอกวัวแตกหัก
กูกูกูเกิดบ้านใหญ่อะเกิดบ้านใหญ่อะที่ที่เป็นบ้านบ้านฟาร์มใหญ่ๆอะกูมาปั่นไฟอยู่ใน
เธอชอบสถานีนี้
เก
โอ้ยมันมี perk คำสาปความพินาศอิง
อะไร
เรื่องนี้คือถ้าเกิดมึงมึงแบบสมมติมึงปั่นไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วแบบ
เดี๋ยว อืม
มึงแบบไม่ได้ปั่นไม่ได้ปั่นต่อใช่ไหมมันก็จะแบบลดลงลดลงลดลง
เฮ้ยเฮ้ยเสียง เสียงมันมาแล้วมันมา
เรื่อยเกลียดเรื่อย ไอ้เหนื่อย
เฮ้ย
ตัวอะไร
เรื่อยไอ้
โอเคโอเคโอเคตัวเลื่อยตัวเลื่อย
เรื่อยค่ะ
ไอ้เรื่อยเรื่อยไหนเรื่อยไหนวะ
เรียบร้อย เรื่อยเรื่อยเฉื่อยอ่ะเรื่อยเรื่อยเหนื่อยอะเรื่อย
เลื่อย ก็ก็เลื่อยมันมันมีเลื่อยอื่นด้วยเหรอวะ
ที่มันเล่นอ่ะ มันมีสองเรื่อยไอ้บอกเรื่อยพักกันเพื่อน
ฮะ มันมีสองเลื่อยนะมันจะมีเลื่อยเลื่อยพุ่งกับไอ้เลื่อยหย่อยอ่ะไอ้ไอ้ไอ้หย่อยผ้ากันเปื้อนสีเหลืองใช่ไหมอิงใช่ไหม
เรื่อย เรื่อยหย่อย
เลื่อยพุ่งเลื่อยพุ่งเลื่อยพุ่ง
เรื่อยหย่อยเรื่อยหย่อย
โอ้ใกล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 ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยิงถ้ามึงเจอโทเทมไฟมึงก็ถอดนะโอเคไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปอิง
ขาดขาดขาดกูไม่ไหว
อิงไปอิงหนีดิอิงหนี
หนีเหรอ ขอโทษปาล์ม
อ๋อเอานี่ไม่ใช่อิงนี่หว่านี่มันเพื่อน
ไอ้ปาล์ม ไอ้ปาล์มมึงเป็นพามสามความไม่ได้นะปาล์มมึงหาตัวเต็มไฟด้วยนะโอเคไหม
นะ โอเคครับ
เฮ้ยแอบในตู้
ได้ เอาเอาเมื่อกี้ไม่ใช่อิงเหรอหรือว่าอิงเนี่ย
เออเออเอออิงไอ้ตัวเนี้ยตู้แก้ทางตัวนี้แน่ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงเล่นมามึงแล้วถ้า
กูแอบอยู่ กูกูอยู่ใกล้มึงมากเว้ยปาล์มก็ขอขอเกริ่นไว้นิด
เอออิง ถ้าเกิดมึงโดนไล่แล้วมันใช้เลื่อยแล้วแถวนั้นมีตู้มึงกระโดดเข้าตู้นะโอเคไหม
ว่าอะไร
ใช่
<laughs> โอเค
ไปออกตู้
อ่าขอเกริ่นไว้นิดนึงนะว่าผมไม่
แล้วถ้าเกิดมึงแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดมันแบบมันแล้วถ้าเกิดมันใช้เลื่อยเสร็จแล้วก็รีบกระโดดมาเลยเข้าใจไหม
เมื่อไหร่กูจะได้พูดสักที
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ยิงแม่งเล่นครั้งแรกแม่งเล่นออนไลน์ครั้งแรกเปิดมามันก็เจอตัวโหดเลยเหรอวะ
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยหมดไปหมด
โหด
เออ
โอ้โหยิงโอ้โห
ไอ้เชี่ย อ๋อเสร็จเร็ว
แล้วเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยใกล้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 
ไอ้ยิงไม่อยากกระโดดเสียงดังดี เฮ้ย
อย่าพยายามอย่ากดคลิปตอนกระโดด
เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นเฮ้ย แอบในตู้
อยู่ไหนวะ
แอบในตู้
มันอยู่กับยิงอ่ะ มึงแง่ตู้ดื้อๆเลยเหรอ
แอบเฮ้ยขอร้อง
ไอ้เย่ <laughs>
อืม
มึงมึงแง่ถ้าเกิดถ้าอย่างนั้นมึงกระโดดเข้าตู้ดังเกินไปเว้ยมันฆาตกรมันจะรู้ตัว
อ๋อเหรอ
ใช่ วิธีวิธีก็คือมึงต้องแบบเข้าเข้าเข้าแบบเข้าแบบนิ่งๆหนีเว้ยแบบเนี้ย
ซี่โครงหมูไอ้เหี้ย ซี่โครงหมู อืมเล่นยังดิ้นยังไงวะ
มันต้องเข้าแบบนิ่งๆหนีเว้ยเข้าใจไหม
อืมว้าย ควรดิ้นไหมเนี่ย
โอ้ยโปเกมมันมันเล่นมันเล่น
อิงอย่าดิ้นอย่าดิ้น ไอ
โอ้ย
อันนี้มึงเห็นรูปไอ้มึงเห็นรูปสีเขียวด้านด้านขวาไหมอันนั้นแหละคือโดน
โดน
อ่ะ
ทายไว้คือมึงจะโดนตีไม่ล้มนั่นแหละ
โอ้
มึงมี perk perk ของมึงไอ้ perk ถือนาฬิกานั่นน่ะ
โอ้ยโดนมันเลื่อยทางตรงเลย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนเอ้ยมันกลับไปนะมันกลับ
เจ็บจังเลยอ่ะ
ไปนะ
กลับไปหนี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 เฮ้ยปาล์ม
โอ้โหโอ้มาบังบังทำไมเล่า
อุ้ยส่องไปส่องไป ส่องไปส่องไปส่องไปโอ้ไม่ทัน
เอางี้อะไรมันหันหน้ามันเงยหน้าหนีไอ้สัส
ไปแล้ว ไม่มีตู้
เอาปาล์มยิงมัน ยิงมันเอามึงอ่ะหรือเปล่าวะมันเดินวน
กำลัง
กูไม่รู้แต่กูได้ยินเสียงหัวใจ
กำลังหาโทเทมอยู่
กูได้ยินเสียงหัวใจ
เอาวงสามเหรอ
เอ้ยเนี่ย คนนี้มันไม่เฝ้าอ่ะใช่ใช่
ไม่เฝ้าก็ไอ้เหี้ยแล้ว
ขี้ขาดขี้ขาดแอบในตู้
ไอ้ปาล์ม
เฮ้ย เฮ้ยอยู่
ถ้าถ้าบอสตามผมก็ตั้งบอสให้กูก็ได้นะ
อยู่ใกล้กับ
อุ้ยมันตีไม่โดน
มันซ้ำไอ้นี่มันซ้ำ
อยู่แถวนี้
เห็นแล้ว
ว่ามันเห็นไหม
หาเครื่องดีกว่าหาเครื่องดีกว่าเครื่องอยู่ไหนวะ
มาเล่นเรา
เอา เอาไม่เห็นกูเหรอเอากูเดินชิดกับมันเลยอ่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูเดินชิดกับมันเลยกูเดินแบบไล่ ใกล้เคียงกับมันเลยเว้ย กูเลยแมวทีเลยแมวที
เหี้ย กูน่าจะเอากระเป๋าพยาบาลมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งตีมาอ๋อไม่ตีของตกตกใจนึกว่าตีของตกไอ้เหี้ยแม่งกู
<laughs> ไม่ตี
แม่
กูกำลัง
แม่
งมีนกกาทุก
ด่าฆาตกร
ออกไม่
ที่เลยหมา
เป็นเหี้ยแล้ว
โอ้
ไอ้โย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 
อุ้ยเรากำลังจะล้ม
หวัดดีพี่เนาะ กูจะทำเครื่องระเบิดเอง
เฮ้ยล้มว่ะ
อย่าไม่ต้องมาไล่กูอยู่ใคร เฮ้ยทีม
เท
เพื่อทีม
รักษารักษา
เกือบล้มแล้ว
ไอ้ปลามึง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 โอ้โหไอ้เหี้ยใจ
รู้แล้วรู้แล้วลืม
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเหลือติ่งเดียว
ไม่ล้มไม่ล้ม
อืม thank you
ไอ้สัตว์แม่งแม่งไม่รักษาตัวเอง
โปเกตกูกำลังไป
เราหมดแต่แค่โทเทม
ไฟพัง
ช่วย
ไฟพังแล้วเหรอ
อุ้ยปั่นเครื่องระเบิดไปแล้วอย่าอย่า
อืม เอา
ไป
มาทางนี้
เชี่ยไอ้ปลามันอยู่แถวนี้ไอ้สัส
หาแล้วว่า
อย่าอย่ามาอย่ามาทางนี้ก็เผื่อปั่นเครื่องระเบิด ไปช่วย
Get out bitch
นิ่งไว้อย่าวิ่งมากอย่าวิ่งมากถ้าฆาตกรเจอแล้วค่อยวิ่งไว้มันเห็นรอยเท้า
เออ อ๋อโอเคโอเค ถ้าวิ่งจะเห็นรอยเท้าใช่ไหมถ้าเดินจะไม่เห็นใช่ไหม
อิงอิง อิงเห็นรูปเปิร์ก ใช่วิ่งเออแต่ตอนนี้วิ่งมาเลยก็ได้วิ่งวิ่งมาเลยก็ได้ถ้าเกิดฆาตกรมันไม่ได้อยู่ในระยะเสียงหัวใจมึงวิ่งมาเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงหัวใจ เสียงหัวใจ เสียงหัวใจ
เฮ้ยอิงมึงเห็นรูปหัวกะโหลกสี่อันสีแดงอันที่อยู่ด้านล่างไหม
อ่ะ เห็น
อันนั้นอ่ะอันนั้นมันเป็นของอันนั้นมันเป็นผล perk ของฆาตกรไว้ที่แบบถ้าเกิดยิ่ง
เฮ้ยมันมันเลื่อยปะวะ มันชักเลื่อยปะ
ไอ้ปามึงส่องไฟฉายอะไร
เฮ
อะไร
มึงไฟค้าง
้ย
ส่องไม่ได้ส่องเราไม่ได้ไปโปเกมเราไม่ได้ไป
โอเค ไปละ
เดี๋ยว
ไปสุด
อ๋อ
ไม่
ขอบแมป
นั่นนั่นมันลีออนไอ้อิงช่วยอิงฮิวกูอิงฮิวกูฮิ
ไป
มานี่มานี่มานี่
วกู
มาแอบตรงนี้ แอบตรงนี้ แอบตรงนี้
ไอ้งานกูจะบอกอธิบาย perk ไอ้นั้นนะที่เป็นรูปหัวกะโหลกสีแดงสี่อันนะนั่นคือ
หาโทเทมไม่เจอ
perk รักตัวตายคือมันจะบวกผลคูณเจ็บไปสมมุติแบบอิงเจ็บหนึ่งคนก็จะปะทำทุกอย่างช้าลงห้าเปอร์เซ็นต์เจ็บสี่ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นอ่ะเข้าใจไหมทุกๆห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค ฮึบ
หาโทเทมไม่เจออ่ะ
อ่ะ เติมเท่ากับ ช้าลงห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ปาล์มโทเทม
โทเทมอยู่ไหนวะ
อืมโอ้โอ้แม่นมาก
แตกไปแล้ว โทเทมแตกไปแล้ว
โทเทมแตกแล้ว
แม่นมากไม่พลาด ไม่พลาด
อ๋อ
โทเทมแตกไปแล้วมามาปั่นกู
อ้าว
ใครใครทำโทเทมแตกแน่ใจนะพวกเกี่ยว
มาปั่นกู อันนี้คือไอเนี่ยมันมันเจ็บสองคนเนี่ยไอปามามามาฮิวก่อนมาฮิวก่อน
โอ้
อิงมาช่วยฮิวหน่อย
ฮะ
มาช่วยฮิวมาช่วยฮิวเร็ว
ไม่ต้อง
คิวเหรอ
กดค้างกดค้างเหมือนกัน
โอเคโอเค
ไม่งั้นไม่งั้นมันจะทำทุกอย่างช้าลงสิบเปอร์เซ็นต์
เรียบร้อย
เนี่ยตอนนี้ทำทุกอย่างช้าลงห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอ่า
โอเค
มาอิงอิงกับปามาปั่นด้วยกันเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนเองเนี่ยไอปามัน
นะ อืม
perk พิสูจน์ตนเห็นไหมที่เป็นลูกผู้ชาย
อ้าว กล่องกูหมดแล้ว
สี่คนนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย โอ
ใช่
เห็นปะ
้ชีดเพื่อนโดนแขวนแล้ว
ไอ perk ไอ perk สีฟ้าด้านล่างนั่นแหละนั่นแหละคือ perk ที่ทำให้ปั่นไวขึ้นเว้ยมาเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนนะ
เออเห็นละ
อย่า
ไปละ
โอเคโอเค
มานะเออไปช่วยเพื่อนเลย
รอก่อน
อุ้ยมันมา
มันมาแล้วมันมาแล้วหนีหนี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หนีหนี
เ
หนี
หนี
ฮ้ยหนีหนีหนี
ไปมาแล้ว
อุ้ย
พ่อมึงไอ้เหี้ยไอ้ปาล์มโดนตามหัว
หนีมาเจอ
ไปละ
เอาตรงมันเอาตรงถ้าถ้าเป็นกูกูเดินมากูใช้เลือด
ไอ้เหี้ยมันตามมันตามเฮ้ยมันเลื่อยเฮ้ยมันเลื่อยมันเลื่อยเออ
เออ เรียบร้อย
ถ้าหาไม้เจอก็
โอ้โห
มี
พยายาม
โอ้
ตาย
ไว้
ใกล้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 เลย
แม่งคือเครื่องไม่จะเสร็จแล้วอ่ะมันมันมี
แล้วบ้างไป
อือ
perk บาร์บีคิวอ่ะ
อือคอหมูย่างอือ
เออ
กูต้องทำไง
มันเฝ้าแน่เลยอะ
stage สอง stage สองกูต้องทำไง
ทางเครื่อง
อ๋อรอ
กด
ครับ
ก็กดให้โดนรอรอแป๊บรอแป๊บใช่ไหมรอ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 ให้มันขึ้นแล้วก็กดขึ้นมาให้โดนแค่นั้น
อิงมาแล้ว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 
Help help help
อิงบล็อกให้หน่อยนะอิงบล็อกให้หน่อยนะบล็อกให้หน่อยนะอิง
help บล็อกบล็อกอะไรบล็อกยังไงล่ะ
บล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย
เออกด
บล็อกให้หน่อยนั่นแหละ
ข้างหลังไอ้ปาล์มให้อ่ะนั่นแหละ
วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
เออ
อุ้ย
นั่นแหละปาล์มเป็น perk Borrowed Time เว้ย
อุ้ย
อ่า
โอ้ยตายอยู่ดี
ปาล์ม
อุ้ย
ก็จะให้ทำไงอะมันตีธรรมดาเลย
เออรู้รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยหัวโล้น หัวโล้นน่ะ
อิงหนีไปอิงมึงไปหามึงไปหาที่มึงไปหาแล้วก็ยืนนิ่งๆไว้แล้วก็กดคลิกซ้ายค้างเพื่อฟื้นฟูตัวเองเข้าใจไหม
กูย่อได้ปะ
เออ
กดกดกดย่อก็ได้
ไม่
แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองเข้าใจไหม กดกดคลิกซ้ายค้างอ่ะนั่นแหละไม่งั้นในแถบถ้าแถบสีเหลืองมันหมดปุ๊บมันก็จะมันก็จะล้มเลย
อ่า ที่สายขา
โอ้
เว้ย
ล้ม
โอ
วิ่ง
ไปแตก้เครื่องก่อนไอ้เหี้ย
อะไรกันวะเล่นครั้งแรกโอ้เล่นครั้งแรกเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงหัวใจมามาอย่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 า
ในครั้งแรกก็เจอตัวตึงเลย
ขอร้องขอร้องขอร้อง
ไอ้ปาล์มไม่หนีกูปาล์มมันไม่ยอมปังกับกูอ่ะ
ขอร้อง
มามาลงมาลงงานใหญ่แล้วไม่อยาก
ขอร้อง ขอร้อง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 อย่าตามอย่าตามปึ๊บเข้าตู้
ไม่อยากไป
ขี้ขาดขี้ขาดมาก
มึงเห็นรอยเลือดนะเพราะมึงยังเจ็บอยู่อ่ะ
มันเห็นรอยเลือดเหรอ เชี่ยโอเคมันไม่อยู่แถวนี้
ปาล์ม
มันไม่อยู่แถวนี้
ปาล์ม
อะไร
กูกูวิ่งรอบไปตรงนั้นปาล์มหนีไปหนีไป
เอ้า โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่แถวมึงนะอยู่แถวมึงนะ อะไรมันตีกูวะ
กูรู้กูรู้ กำลังวิ่งมาที่ต่อมันธรรมดาโดนไล่อยู่
นี่ตรงนั้นปั่นได้กี่เปอร์แล้วอีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคสวย
เอาพังไม้ไม่ได้เหรอโอ้ลงไม้ไม่ได้
เสร็จแล้ว
มีประตูสองฝั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฝั่งบ้านเล็ก
กูโดนโดนไล่อยู่กูกู
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่รู้ประตูอยู่ไหนกูวิ่งมั่ว
ขอร้อง ขอร้อง
เออภูเก็ตมีประตูฝั่งบ้านเล็กกับประตูฝั่ง
แอบในตู้
เอาประตูฝั่งบ้าน
บ้านใหญ่
เฮ้ยบ้านนี้มีตู้
เล็กเหรอเดี๋ยวไปวิ่งไปวิ่งไปใครตีไม้ตรงนี้
บ้านเล็ก บ้านเล็กกับโรงงาน มีมีประตูฝั่งบ้านเล็กกับประตูฝั่งโรงนาโอเค
เอเคเค
บ้านนี้มีตู้
กูมาบ้านเล็กละกูโดน
เฮ้ย
มัน
ไล่อยู่
อย่ามาอย่ามา
มีคนมา
อย่ามา
เอ้าเอ้าไอ้ยแอบตู้นี้เหรอ นี่ดูรอยเลือด
โดนไล่
เฮ้ย
ดิ
อยู่
เฮ้ยไปไปที่ประตูเลยไหมไปที่ประตูเลยไหม
อย่าเพิ่ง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 
อ่ะใครใครเปิดประตูอ่ะ
เพื่อนน่ะดิ ไปเลยรอรอให้มันไปก่อนอีกอย่าเพิ่ง
ไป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 
เฮ้ยกูมาแล้วเพื่อนบังกู
โอเควิ่งเพจวิ่งไป
เฮ้ย โอ้โห
ไม่
เฮ้ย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 
ไอ้ปา
เฮ้ยเฮ้ยหนีออกมาได้เฉยเฮ้ยโอ้
ตาแรกก็หนีออกมาได้เหรอไอ้เหี้ยตาแรกกู
เฮ้ยเล่นครั้งแรก
ไม่
เฮ้ย
ตายด้วยตาแรกกูไม่ตาย
เฮ้ย
เพื่อนโดนอ่ะดิ
เล่นครั้งแรกอะไรกันวะ
เพื่อนมันเพื่อนมันประมาทถูกไหม
เอาละมาอีกตาที่สองโอเคดูที่ทีนี้จะเจอกับแมปอะไรวะเออ
ขอโทษได้ไหม อืมแบบอะไร
แมปอะไร
ไอ้ปาเมื่อกี้มันเอาด่าน
ฆาตกรอะไรเอ่ย
มันจะอยู่ด้านล่างอ่ะอีมันจะอยู่ด้านล่างอ่ะเดี๋ยวเผชิญหน้ากับตัวอะไร
อืม อะไรอ่ะ โอ้
แล้วอีกแล้วทำไมมีแต่ดอกไม้วะ
ไอ้เหี้ยมีแต่ดอกไม้
มีแต่ดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้
เนี่ยนะอีเผชิญหน้ากับตัวอะไร
เมื่อบาดเจ็บฆาตกรจะ <laughs> ไม่ไม่มีบอก
เผชิญ ฮะไม่มีเหรอ
สงสัย
อืม
แต่ก่อนมันมีหน่อย
ไอเห็น เห็นข้อความดำๆข้างบนไหมมันจะอยู่แถบด้านล่างๆอ่ะ
เออรู้
นั่นแหละที่มันจะเขียนว่าเผชิญหน้ากับ
ไหนวะ
มันมันมันไม่ขึ้นหรอกมันขึ้นเหมือนกันเมื่อบาดเจ็บมันขึ้นว่าเมื่อบาดเจ็บ
เผชิญหน้า ไม่
ไม่เออมันขึ้นมาเมื่อบาดเจ็บเว้ย
ไม่
มามาทายกันไหมมึงคิดว่าเป็นตัวอะไรอะให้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 มาให้เลือกมาสามตัวอะกูคิดว่าเป็น Wraith ไอตัวล่องหนไอ Trapper ไอตัววางกับดักแล้วก็อะไรวะไอตัว Deathslinger ตัวยิงอะกูให้สามตัว
ตัวล่องหนเหรอมีตัวล่องหนด้วยเหรอ ขอร้องไม่เอาตัวล่องหน
ไอ้ปา ไอ้ปาบอกเฮ้ยมันปูเอาไงถ้าเกิดมันเดินมาใกล้มึงมึงจะได้ยินเสียงระฆังดังมาก
อืม
อืม
โอ้ย
โอ้
โอ้ยด่าน
ยด่านมืด
โอ้โหด่านกระจอกบอกเลยด่านกระจอกด่านเนี้ย
กระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ชอบ ใช่กระจอกมาก
โอ้ยด่านนี้ไม่ชอบเลยอะ
เฮ้ย มึงอยู่ไหนกัน
กูอยู่ในใจคุณ
ไอ้เหี้ยนี่ นี่กล่องอะไรอ่ะ
กูปั่นไฟอยู่
มีมีให้กดปลดล็อกด้วยกล่องอะไรวะ
อ๋อก่อน
มันเป็นกล่อง
ไป
ได้พวกไฟฉายกล่องพยาบาลอะไรแบบเนี้ย แต่มึงก็มีกล่องอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแต่เปิด
ด่าน
อ๋องั้นงั้นกูว่าไม่ต้อง
ไว้ก็ได้
ด่านนี้
เปิดใช่ไหม
เปิดไว้ก็ได้เปิดไว้เผื่อเผื่อมีคนมาเอา
ใช่
เปิดแล้วมันได้แต้มด้วย
แป๊บนึงนะ
อ๋อถ้าถ้าเรามีอยู่แล้วพอเปิดเราจะไม่ได้ใช่ไหม
อ่าถ้าเรามีแล้วเราสามารถทิ้งของนั้นคือถ้าเกิดเปิดแล้วปุ๊บกดคลิกซ้ายเพื่อแบบสาบของนั้นเข้าใจไหมสาบของอันนั้นอ่ะ กดเพื่อสาบของสมมติ
พวกมึงอยู่ไหนวะถ้าทำไมทำไมกูอยู่คนเดียวอ่ะ
มึงเดินหา
เฮ้ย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 เสียง
ด่านนี้มันมืด กูว่าพวกเกดจับแทงแน่เลยวะ
เหี้ยตกใจหมดไอ้ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มรอรอกูก่อน
ไม่
เฮ้ยเสียง
ไหน
ปานถ้าตัว
เกม
เสียงเหมือนมีใครเคาะเคาะแก้วกาแฟวะ
อ๋ออ๋อมึงเดินผ่านมึงเดินผ่านหน้าหน้าปั๊มน้ำมันใช่ไหม
เออ
ใช่
อ๋อนั่นแหละมันเป็นเสียงปกติเว้ยมันเป็นเสียงอะไรไม่รู้ทุกคนเดินผ่านเว้ย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง
ไอ้เหี้ยจับเพลิงไมเคิล ไมเคิลไมเยอร์มันตัวนี้มันแบบมันสามารถ
ไม่ ไม่ไมเคิลแจ็คสันเดินถอยหลังไหมมึงอ่ะ
โอ้โหปอดกับฟัง
เรียบร้อยพวกเกดแล้วปลอดกำบัง
อุ้ยเสียงอุ้ยนู่นไง
ใครใครมันโดนใครใครมันปล่อยให้ดูดอ่ะ
เกตลาก่อนแล้วโดนดูด
เอ้าเอออิงเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถดูดดูดเพื่อเก็บพลังไว้ถ้าเกิดมันขั้นสามปุ๊บมันก็ตีทีเดียวล้มเว้ย
หึ กูเฮ้ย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 
เกต
อิงไอ้ตัวนี้จะตีทีเดียวล้มนะระวังนะ ตาม
โอเก
อะไรนะ
ล้มแล้วเนี่ยเห็นไหมมัน
ตลาก่อน
เขา
มันขึ้นเป็นรูปหัว เนี่ยมันเป็นรูปหัวกะโหลกเห็นไหมเนี่ย
มึงบอกว่าอะไรนะ
มันเป็นรูปหัวกะโหลกไอ้ตัวเนี้ย
เออ
คือมันสามารถเสียวใจตัวนี้จะแคบหน่อยคือแบบมันมันแบบมันจะสามารถเก็บดูดพลังไว้ถ้าเกิดดูดพลังเต็ม
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
ทำไมด่านนี้จะจับแทงวะว่าไหม
เฮ้ย
ไม่จับหรอก
เสียงเสียงเฮ้ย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 อย่าเปิดตู้อย่าเปิดตู้อย่าอย่าเปิด
มันมันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอก เอาไง ตัวเนี้ยมันปลอดกำบังอยู่เว้ยตอนนี้ปลอดกำบังอยู่เห็นไหมเห็นเห็นรูปด้านขวาไหมที่เป็นรูปหัวกะโหลกนั่นแหละปลอดกำบังเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรดุ
โอ้โหเกต
อ๋อ
ไอ้ปาแต่มันดูดเร็วมากนะไม่จับแทงหรอกถ้าจับแทงมันคงต้องดูดนานกว่านี้เว้ย
จับแทงเป็นตัวที่เรา
ไปยังวะ
แทงเป็นตัวที่เราโคตรเกลียดเลย
แล้วปามึง แล้วปามึงไปไหนวะ เนี่ยมาหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย ตอมเครื่อง
ปาเอออิงถ้าเกิดถ้าเกิดมึงเห็นมันไอ้ตัวยิงจ้องมึงอ่ะมึงมึงแอบไหม
เอ๊ะ
รู้แล้วไหมโปเกตเราแอบในตู้
นี่ นี่
อะไร
นี่
ไม่ไหน
โอ้โหตกใจเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันล่อมา
ไอ้พวก โอ้ย
เฮ้ยถ้าถ้าเกิดเห็นถ้าเกิดเห็นไอ้เนี่ยมันแบบเดินส่องใครไปนะหาหาที่หลบอย่าให้มันส่องโอเคไหม
อืม
อ่า
เขาเขาจะมี
ก็คือก็คือ mark เอาไว้ใช่ไหม
เอาแบบ
มันสองก็คือมัน mark เอาไว้
ไม่ใช่มันมันก็ส่องอ่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
มันอยู่แถวนี้ เฮ้ย
คือกูจะเก็บของไว้แล้วมึงแบบ
นั่นมันสัญลักษณ์อะไรอ่ะ ฮึบ
จะแอบตู้โว้ย
อัดหน้าไปดิหนึ่งรอบ กูเร่งมันอยู่
ซ่อมซ่อม ฮึบเฮ้ย
โอ้ต้องเข้า
โอ้
เฮ้ย
ตู้อีกแล้ว
สุดเร็วเกินถามจริง
เสียง อย่ามานะ
เข้าตู้เข้าตู้
วิ่งปั่นไปปั่นไปปั่นไปอิงปั่น
มันอยู่กับพวกมึงนะ
ใช่มันอยู่
อย่ามานะสัตว์
โอเค
กูดูกูดูกูล้ม เนี่ยทำไมทำไมมันไม่เอาไอ้เจ๊กอ่ะดูดิโอ้เจ๊มันล่อมาใช่ไหมปาล์มดูดิ
เออ
ไม่ใจ
เฮ้ยถ้าถ้า
อยู่
โอ้
มันไปจาก
มันก็ล่อ
ต้องแอบตู้อีกแล้ว
พวกมึงบอกกูด้วยนะเฮ้ยโอ้โอ้ทักษะยอดเยี่ยมเฮ้ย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  เฮ้ย
อิงแต่วิ่ง มันอิงมันเหลือเข้าตู้อย่างนั้นมันก็รู้ดิอิง มันต้องเข้าตู้แบบเบาๆ
รู้เหรอ
มันรู้
ใช่
เฮ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยลาก่อน แบบถ้าเข้าตู้อย่างนั้นมันต้องแบบเข้าตู้แบบเบาๆเว้ยก็คือแบบมึงอยากกดชิปเข้าตู้เว้ยแบบพอถึงหน้าตู้มึงปล่อยชิปเลยเข้าใจไหม
มือ มือมันลั่นกลัว
เก็บแทงนะ
มึงปล่อยชิปเลย
เอ้ยเอ้ยซี่โครงหมู
วิ่ง มีมีใครไปช่วยมึงไหม
มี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 
เฮ้ยมันมา
ใครวะ
ปวดกำบังอีกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วไม่หมดพอดีด้วยนะ
โอ้ดูดูปวดกำบังทำตัวดิโคตรเหลี่ยมเลย
โอ้พ่อมึงเพื่อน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 พ่อมึงพ่อมึงไปไปพ่อมึงพ่อมึง
กด กด คอนเฟิร์ม
โกโกอยู่นั่นไง
เรียบร้อยกัน
เพื่อนมันฆ่ากูเพื่อนมันฆ่ากูเพื่อนมันฆ่ากู
วิ่ง ไอ้ยิงถ้าเกิดเมื่อไรมึงเดี๋ยวเข้าตู้เลยก็ได้มันจะได้กลัวว่ามึงมีแทงหลังเว้ยมึงเดี๋ยวเข้าตู้เลยก็ได้ถ้ามึงมีตู้อ่ะ
ฮึบ เฮ้ย วิ่ง บอกกูช้าไปแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนมันฆ่ากูไอ้
ทำไมอ่ะ
<chuckles> มันฮิวตรงนั้นไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่แม่งเอ้ย
เหี้ยไอ้เหี้ยฆาตกรหน้า สัตว์เหี้ยครับ
โอ้ย เจ้ย
เออ
ขอร้องเถอะโอ้ เฮ้ยกูตายอีกรอบ
โดนเล่นกูโดนเล่นกูโดนเล่น
เพื่อนมึงไม่ต้องหิวไอ้สัส
มันซ้ำไหมเนี่ยมันซ้ำมันมันรู้ว่ามึงไม่มีแทงหลังมันก็เลยซ้ำไง
<chuckles>
เฮ้ยเอ้ยแม่ง เพื่อนแม่งโคตรเร็วเลย
เออมาไล่มาเล่นมาเล่นมาเล่นกับเพื่อนอยู่มาเล่นกับเพื่อนอยู่
โอ้โหสัสนี่กูโดนแขวนอีกรอบนึงกูบินแล้วนะ
ใช่
เหมือนกัน
ลอยเลยเว้ยลอย เอาเพื่อนบ้างดิเพื่อนเพื่อนไม่โดนแขวนเลยอ่ะเพื่อนตัวเจ๊กับวอลเล่นั่น
เฮ้ย
โอ้ปวดกำบัง
ไงโดน
คืออะไรอ่ะไอเนี่ยไอเพลงขึ้นนี่คืออะไร
ปวดกำบัง
เอาง่ายคือถ้าเกิดไอ้ตรงนี้มันจะมีทั้งหมดสามขั้นเลยก็คือขั้นแรกมันจะเดินช้ามากแต่ถึงหัวใจไม่แทบไม่มีเลยเว้ยเข้าใจไหม
อืม
แล้วสามารถเก็บดูดสแต็กได้แล้วพอมาขั้นสองปุ๊บ
อ่า
ขั้นสองเนี่ยมันจะเดินไวขึ้นแล้วก็เสียงหัวใจจะกว้างขึ้นเล็กน้อยแล้วก็
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดตู้นะ
เข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดมันเก็บ stack ได้ถึงขั้นสามก็จะตีทีละล้มเลยเว้ยแล้วถ้าเกิดเวลาหมดปุ๊บก็จะกลับไปขั้นสองเข้าใจไหม
เหรอ อืม
แล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก
เฮ้ยมันมามันมาโปเกตมันมา
สัญญาปอกกระบัง
นี่
ซ่อนซ่อนซ่อน นั่นกระทืบเครื่องอีกอืม
ไอ้เหี้ยอีกาอีกาบินหัวอีกาบินแล้วกูไม่กูไม่ได้ปั่นไฟนะอีกาบินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
จบแล้วโอเค
ไม่เห็นไม่
ปาล์ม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 ขอแตะเครื่องหน่อย
ฟังอยู่ รู้แล้วรู้แล้ว
อืมเอาเข้าไป
จ้ากูยิงถ้ามึงแอบตู้นาฬิกามาบินมันมันจะรู้นะเว้ยว่ามึงอยู่ไหนอ่ะ
ใช่
เหรอ
ระวังให้ดีนะเว้ย
อ่ะแต่ แอบแป๊บนึง
เฮียยังยังยัง ปาล์มปาล์มเครื่องนี้ปาล์มเครื่องนี้มา
แป๊บนึงโปเกต
เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไปเฮียละ
คนขาได้เหี้ยอยู่อยู่แต่ในตู้ไอ้เหี้ย
ไอ้กับกู
เฮ้ย
โอ้โหกูอีกแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยโปเกตหนีมันมาแล้วมันมาแล้ว หรือเปล่าวะ
กูพยายามกูพยายามมาตลอด กูพยายามที่จะไม่โดนตีแต่กูก็โดนมาไล่แล้วติดเหี้ยเลยเนี่ย ทีมก็กูตายว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อุ้ย
กา
ปาล์ม
สวย
กา
ปาล์มขอ
อะไร
กาอยู่บนกระบาลกูเลย
จองบ้านเล็กหน่อย
เอาไปเลยเอาไปเลย
Get out bitch
อืมไปเอาเลยเนี่ย
กาออกไป
เอา
เรียบร้อยอะไรโปเกต
ติดเครื่องอ่ะมันติดเครื่องเครื่องโง่ๆอ่ะ
ใครใครใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยช่วยมาฮิวกูทีขอร้อง
<laughs>
เออไม่ว่าง
อยู่ไหน
ที่มันอยู่คอแมปเลย มันอยู่แถวรถรถรถที่มันโดนรถที่มันโดนบี้อ่ะ
เอางั้นก็กูดิ <laughs> โปเกต
แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่ตามไป
โซโล มึงโซโล่เลยเอาไอ้เหี้ยเครื่องนี้แม่งซ่อมแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วทำ จริงกูไปหากูไปหามึงแล้วกูไปหามึงแล้วรอแป๊บรอแป๊บอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค
โอ้มันกลับมาที่เครื่องเดิม
มึงอยู่ไหนอยู่ไหน
กู
มึงอยู่ตรงเครื่องที่เสร็จแล้วนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อยู่ในใจคุณอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ข้างหลังข้างหลัง มึงไปไหนวะเออ
ไปป่านกัน
มา
ฮิวกูฮิวกู
เคเคเค
พอจริงกูมีเปิร์ฮิวตัวเองนะแต่ว่าไม่ฮิวช้าถ้าไม่มีลูอิสมึงว่าฮาไหม
ยีน
อิส
ปึ๊บโอ้ว้า โอเค
มาตามมาตามมาตามมา
หาเครื่องแล้
อ่ะ
เราเรา
วหาเครื่อง
โปเกตมึงนำ
จะสายล็อกคอมแมปเพื่ออิงตามมา เราเราจะสายล็อกคอมแมปมันจะได้ไม่ค่อยเห็น
มึงนำเลย
แต่วิ่ง
ใช่
อ๋อ
ชิดกำแพงด้วยเดี๋ยวไม่เห็นเลยเดี๋ยวไม่เห็นเราตรงไกล จริงเครื่องเครื่องในบ้านใหญ่ตรงนี้มึงปั่นไปยังเครื่องในร้านค้าเนี่ย
อุ้ย
อืม
เอาป้า
ร้านค้าไหนวะ
ในร้านค้าก็ตรงนี้ไง
โอเคมันมามันมามันมา
เฮ้ย
หลังหลังหลัง
โอ้โห เข้าต่าง
โอ้โห
นิ่ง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 
ไอ้ฟ้าแม่งแอบตู้ต่อหน้าเลยเหี้ย
ไอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เย่
แอบตู้เนี่ย
โปเกตมึงฆ่ากูโปเกต
ไอ้ <laughs>
ฮึบ
โอ้ย
เฮ้ย
ยัดกันแล้วเนี่ยเฮ้ย
ติดนี่
<laughs> อะไรวะ
โปเกตนี่คือผลกรรมของมึง
ตายคนแรกเหรอ <laughs>
อ๋อติดติด
ไอ้ปลาแม่งปั่นต่อโคตรเหี้ยเลย
เออ
ไม่เห็นว่ารอยเท้าหายแม่งก็เลยแบบ
อ๋อ
นั่นอ่ะ
เอาโปเกตตายแล้วเหรอ
ใช่
ตาย
บาย
คือไข่
ล่องลอย ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในร้านค้ากันหมด
เนี่ยฮิวก่อน
พอตาย
เลย
ใช่ไง
มามาปั่นในร้านค้าดิมามาร้านค้ามาร้านค้า
ไปละไปละ
เขามาเขาปั่นกันอยู่เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ปั่นอยู่
ปันพ่อมึงพ่อมึงมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
โอ้มันมาเลย
มึงมึงกระโดดข้ามหน้าต่างได้ไหมอิงมึงเห็นหน้าต่างวะนั่นน่ะ
เฮ้ ยฮึบนะ ไปละ
<laughs>
โอ้มันเห็นได้ไงเนี่ย
ฮึบ
โอ้มันเห็นรอยเลือด
เข้าตู้
ไอ้เหี้ยตู้เดิมเลยสัตว์ เออมันเข้าตู้แบบนี้เว้ย
ตู้ เนี่ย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 
เข้าเข้าไปร้านเข้าไปร้านเดี๋ยว
เข้าไปในร้าน
เนี่ยโอ้แต่เด้งหน้าเนี่ย
วิ่งมาเดี๋ยวเช้า
อยู่ไหน
เด้งหน้าประมาณเนี้ยให้
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
แคปแคปรูปให้หน่อยเดี๋ยวดู
ทางเออทางนั้นแหละ
จะได้ดูให้ว่ามันเล่นอะไรได้บ้าง
พ่อมึงไอ้เหี้ยมันเอาโอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้านี่ฮี
เอ้า อย่าอย่าคิดจะแย่ตู้เดิม
ฮีขอร้อง
ใช่ไหนดูแป๊บ
แล้วทำไมมันไม่เคยไล่เพื่อนเลยวะดูดิ
เอ้ยเหี้ยมึงแท็กกับเพื่อนเนอะ
ถ่ายใกล้ๆได้ไหมถ่ายใกล้ๆหน่อย
อิงอิง ซ้ายค้างมันจะลุกเองได้มึงลืมเหรอ
ลืมลืมโอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ยโผล่มาข้างหลังนะมึง ข้างหลังข้างหลังเพื่อน
ไปที่ซ้ายไปที่ซ้ายไปที่ซ้ายที่ซ้ายที่ซ้ายเร็วๆเผื่อมึงลุกได้
ร้อย
โอ้ อู้ นกกาไปไกลตีน
เฮ้ยอิงอิงเข้าเข้าไปร้านไปไปหลบในห้องวีเชื่อกู
ห้องวีห้องวีอยู่ไหน
เข้ามาเบานะเข้ามาเบา
อ้าวเรียบเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยในห้องเนี่ย ไม่แจกตู้เหรอ มึงมึงไม่มีกระเป๋าพยาบาลเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไหนว่าห้องวีไม่เห็นทาง
ห้องวิ่งวิ่งวิ่งทางตรงไปอ่ะ ป่าป่าเชื่อว่าดิ
ซ่อมเครื่อง กูมีกล่องอยู่เออเอากล่องกล่องหมดแล้วเหรอ
ยังไงมันก็ไม่รอดเว้ย ใจเหอะ ไม่กล่องมึงใช้หมดแล้วกล่องใช้หมดแล้ว
ฮึบ
เออ
เฮ้ยตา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 ยแน่เหี้ยตาย พ่อมเฮ้ยฮีฮี
เชื่อเพื่อนเถอะ <laughs> จำสแกร์ จำสแกร์
สวย
เรียบร้อย ตาย
แล้วไม่อิงไปห้องวีไหน ห้องวีมันอยู่นี่
<laughs> อิงไม่ดิ้นนะอิงอิงไม่ดิ้น
ได้ห้องวีดินแล้วได้อะไรเออดินไม่ทันละมึงเอ้ย เจ
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่เรียนบาย
อย่างน้อยก็บอกหนึ่งเลยแบบ
เล่นบายกูเริ่มไม่ปวดขี้ทุกวันทุกวันเลย
เออ เออ
อ๋อ อ๋อไหม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งก่อนกูโดนตบไอ้เหี้ยเดินจ้าเอ๋กับแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยอิงแม่งแต้มโคตรน้อยเลยแม่งไม่ทำเหี้ยเลย
<laughs> เอาแต่แอบไง โอเค
<laughs>
สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม เออคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วย นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจ้าเหนื่อยจริง
แบบ